น้ำเงิน
อ่านะครับคุณวิญญาศรีธัญรัตน์ครับนี่ก็มีมวยที่ไหนต้องเห็นแหละครับ โปรโมเตอร์ยอดมวยสยามนะครับ
อีกไม่นานเกินรอมั้งจะระเบิดศึก
<laughs>
อ้าวเบ้าเล่นแม่นี่เลียว อ๋อ โอ้ไอ้หนุ่มผมจุกครับเพชรย่ำเยาไอ้หนุ่มผมจุก
อ่าสิบ สิบพฤศจิกาน้องจอยสิบพฤศจิกา
ครับ
ชมฟรีชมฟรี
อ้าว
อ่าน่าจะเป็นน้องเม็กเนาะ อ่าน้องเม็ก
เอาเลยครับโปรโมเตอร์เราผู้การสนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนจัดฟรีไปเลย
ชมฟรีโดยบ้านของดอลล่าร์แฮร์ฟอร์ดนะครับ
เออจัดให้ชมฟรีไปเลย
ดอลลาร์แฮร์ฟอร์ดนะครับ อ่าประกบคู่มวยโดยคุณวิญญาศรีธัญรัตน์ครับ อย่าลืมชมฟรี
พักก่อนครับ อ่านี่คือคู่มวยที่แปดที่เราลำดับไว้นะคะเกียรติชัยเล็กกับเพชรยำเยาคู่ต่อไปก็จะเป็นเด่นธนวัฒน์ชอใบเพชรเจอกับทางด้านเตชินสอกฤษดา อ่าลงตัวกันหรือยังมาหรือยังเตชิน ถ้าไม่มาเราก็จะส่งคืนนะ
อ้าว คู่ต่อไปก็เตรียมพร้อมนะครับขึ้นเวทีนะครับ
ยกต่อไปจะเป็นยกที่สองนะคะบนเวที ของทางด้าน เกียรติชัยเล็กแดงเพชรย่ำเยาน้ำเงิน เอาเพชรท่าสร้างกับโรเบิร์ตกับแจ้งยอดนะครับ
โรเบิร์ตแจ้งแล้วครับตอนนี้
เท่าไหร่ครับ
มีอยู่สี่พัน
ผู้พิธีการก็คิงสตาร์
โรเบิร์ตมาแจ้งที่สี่พันครับมาแล้วครับ
ครับไอ้ท่าช้างก็ แจ้งยอด บอกว่าเป็นผู้พิเศษหนึ่งก็เตรียมไว้ แล้วแต่ผู้ไล่เรียงผู้พอจะ บรรจุมา ยกสอง รุ่นหมอต้นกล้ารุ่นสร้างประสบการณ์ โอ้ แดงนี่เกียรติชัยเล็กน้ำเงินนี่ไอ้หนุ่มผมจุก เพชรย่ำเยาเจ้าถิ่น เตรียมให้พร้อมเลยครับครูพิธีการ มิ่งสตาเพชรบุรพา ท่านท่านเตรียมไว้รถครับท่านเตรียมไว้รถ เดี๋ยวเราพร้อมตอนไหนเราจะได้เรียกท่านนะครับ ให้พร้อมทั้งสองฝั่งครับผู้พิธีการ พร้อมทั้งตัวนักมวยพร้อมทั้งทุนการศึกษา
อ้าวข่าวดีครับข่าวดีข่าวดี นักมวยที่อยากชกวันที่สิบนะครับ เสนอมาได้เลยครับที่คุณวิญญาณศรีธัญรัตน์นะครับ วันนี้วันพรุ่งนี้เสนอได้นะครับ อ้าว แจ้งให้หัวหน้าค่ายมวยที่มาวันนี้ก็แจ้งได้เลยครับ ติดต่อคุณวิญญาณด่วนเลยครับ ชมฟรีวันที่สิบพฤศจิกายน บ้านหนองเม็กบุญลิกนะครับ โดยดอลลาร์แอร์ฟอร์ดครับ อ่ามวยฟรีไม่มีปัญหามวยฟรี อ่า